การดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการเดินด้วยตัวคนเดียวนั้นเป็นเรื่องยาก ไม่ว่าจะย้ายผู้ป่วยไปทำกิจกรรมต่างๆในบ้าน หรือย้ายผู้ป่วยไปขึ้นรถยนต์จำเป็นต้องมีตัวช่วย อย่างอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วย iLIFT model 2 ออกแบบมาเพื่อช่วยผ่อนแรงให้ผู้ดูแล และลดอาการบาดเจ็บเวลาต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตัวคนเดียว การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากเตียงนอน เริ่มแรก จับผู้ป่วยนอนตะแคง แล้วใช้แผ่นรองนั่ง วางด้านหลังของผู้ป่วย ควรเก็บตะขอไว้ใต้แผ่นรองนั่ง เพื่อไม่ให้โดนหลังผู้ป่วย จับผู้ป่วยนอนลงบนแผ่นรองนั่ง ค่อยๆประคองตัวผู้ป่วยลุกขึ้นนั่ง นำขาลงข้างเตียง เสร็จแล้วเข็นอุปกรณ์เข้าไปรับ ยกเท้าผู้ป่วยขึ้นบนที่วางเท้า และทำการล็อกล้อหน้า ควรใส่พนักพิงหลังก่อน กันผู้ป่วยหงายหลัง จากนั้นใช้ตะขอที่นั่งเกี่ยวด้านนอกเข้าด้านในทั้ง4ด้าน สุดท้ายปรับที่นั่งขึ้น และปลดเบรกล็อกล้อ เข็นย้ายผู้ป่วยออกจากเตียง วิธีปรับตำแหน่งของพนักพิงให้เหมาะกับสถานที่ ควรปรับตำแหน่งที่นั่งให้อยู่ใกล้ เมื่อย้ายผู้ป่วยไปเข้าห้องน้ำ นั่งคล่อมชักโครก หรือย้ายไปที่เก้าอี้ ส่วนตำแหน่งไกล เหมาะกับการย้ายผู้ป่วยไปยังเบาะรถยนต์ โดยวิธีปรับพนักพิง ให้หมุนคลายล็อกออก และปรับฐานพนักพิง จากนั้นทำการล็อก ก่อนสวมพนักพิง วิธีการย้ายผู้ป่วยไปยังรถยนต์ สวมถาดวางอาหาร ให้ผู้ป่วยวางแขนและก้มศีรษะลง ขณะที่เข็นอุปกรณ์เข้าไปในตัวรถ หมุนที่นั่งขึ้นให้สูงกว่าเบาะรถยนต์ ค่อยๆดันอุปกรณ์เข้าไปจนสุด แล้วล็อกล้อหน้า หมุนปรับที่นั่งลงให้ชิดเบาะรถยนต์ ประคองศีรษะผู้ป่วยเข้าไปในตัวรถ ถอดตะขอแผ่นรองนั่งออกทั้ง4ด้าน ถอดพนักพิงหลังออก ประคองตัวผู้ป่วยไว้ ปลดล็อกล้อ แล้วดึงอุปกรณ์ออก สุดท้ายยกใต้ขาผู้ป่วย ประคองตัวผู้ป่วยเข้าไปในตัวรถยนต์ค่ะ วิธีรับผู้ป่วยออกจากรถยนต์ เริ่มด้วย ประคองใต้ขาผู้ป่วย หันออกทางประตูรถยนต์ นำอุปกรณ์เข็นเข้าไปรับ จับเท้าผู้ป่วยวางบนที่วางเท้า ล็อกล้อหน้า ใส่พนักพิงหลังกันผู้ป่วยหงายหลัง สวมตะขอแผ่นรองนั่งให้ครบทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วให้ผู้ป่วยวางแขนและก้มศีรษะลงบนถาดวางอาหาร แล้วค่อยหมุนปรับระดับที่นั่งขึ้นให้ลอยจากเบาะรถ ปลดเบรกล็อกล้อ และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากรถยนต์ได้เลยค่ะ การปรับความกว้างฐานล้อก่อนที่จะย้ายผู้ป่วยไปยังสถานที่ต่างๆ เช่น วีลแชร์ เริ่มจากคลายล็อกตรงฐานด้านล่างออก ยกรถขึ้นเล็กน้อย แล้วค่อยดึงฐานออกให้กว้าง เสร็จแล้วหมุนล็อกให้แน่น ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ